เผาตัวกะลามะพร้าวกับชานอ้อยนะครับผมก็ยังไม่เคยทำนะครับวันนี้วันแรกเดี๋ยวเราจะเผาชานอ้อยแล้วลองไปอัดแท่งกันดูนะครับน้ำส้มควันไม้ที่ไหลออกมานะครับจะมีการพ่นแต่ไฟออกมาแบบนี้เลยอุณหภูมิความร้อนที่ปากปล่องพันองศานะครับ DiY บ้านนอกสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพเตานะครับรุ่นที่สามเป็นเตาพันองศานะครับก็เรามานอกสถานที่วันนี้มาที่นครปฐมนะครับเราจะทำการเทสนะครับในการเผาตัวนี้นะฮะ อ่ากะลามะพร้าวเห็นไหมฮะกะลามะพร้าวเนี่ยถ้าเราเตรียมมาแล้วมันมีขนหรือว่ามีขุยมีใยมะพร้าวแบบนี้เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเราต้องทำการแกะก่อนนะครับแกะให้มันสะอาดประมาณนี้เพื่อที่ว่าเวลาเราได้ถ่านเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปริมาณเถ้าที่น้อยลงเพราะว่าเราจะได้เนื้อกะลาที่บริสุทธิ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ เตานะครับก็จะเป็นเตาตัวนี้เลยนะครับเป็นเตาพันองศารุ่นที่สามนะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาให้ให้มีประสิทธิภาพในเรื่องของความร้อนนะครับที่สูงมากขึ้นใช้ระยะเวลาในการเผาที่น้อยลงแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงที่น้อยลงนะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยจะถูก built-in ไว้ในตัวเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัว ชุดน้ำมันนะครับชุดน้ำมันเนี่ยเราจะออกแบบใหม่เป็นแนวนอนนะครับย้ายตัวปล่อยน้ำมันเนี่ยมาไว้ทางท้ายแล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะติดกับปล่องเชื้อเพลิงเพื่อให้ได้รับความร้อนบางส่วนนะครับเราจะนำความร้อนบางส่วนตัวนี้มาทำการละลายสมมติว่าถ้าใครใช้เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันพืชเก่าอาจจะมีการเป็นไขเวลาอากาศเย็นมันจะเป็นไขครับเราก็จะได้รับความร้อนตรงนี้มาละลายไขให้เป็นน้ำมันเขาเรียกว่าให้เป็นเชื้อเพลิงไหลลงสู่ก๊อกตรงนี้แล้วก็ไหลเข้าสู่ห้องเผาไหม้แล้วก็ชุดกลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับ เราก็ทำการออกแบบให้เป็นระบบแบบยูเนียนนะครับขันเข้าได้สนิทอถอดออกได้ง่ายทำความสะอาดได้ง่ายนะครับทำให้เรื่องของการอุดตันเนี่ยหมดปัญหาตรงนี้ไปได้เพราะว่าเราถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ตัว ท่อกระจายความร้อนนะครับเราปรับเป็นแบบหกนิ้วตลอดเส้นทางเลยนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยก็สามารถที่จะยกแบบนี้ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ถ้าตัวท่อความร้อนเนี่ยมีการชำรุดสึกหรอนะครับแล้วด้านล่างนะครับผมให้ดูใกล้ๆนะฮะด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบ บ่ารับนะครับบ่ารับซึ่งบ่ารับตัวนี้เราจะไม่ต้องใช้พวกเซรามิกไฟเบอร์หรืออะไรเนี่ยมาซีลแล้วเราแค่วางลงไปแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมชัดนะเราวางลงไปแบบนี้ ปึ้ม อ่ะเราวางแบบนี้พอวางไปแล้วเนี่ยมันจะมีความลึกตรงนี้นะครับเราใช้ดินร่วนนะครับใช้ดินร่วนนะครับไม่ใช่ดินเหนียวดินเปียกใช้ดินร่วนแห้งๆเนี่ยโรย เพื่อซีลรอยรั่วง่ายๆนะครับใช้ดินใช้ดินเลยครับอย่างเดียวเลยนะฮะแค่นี้เองเตาก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเตาพันองศาในรุ่นที่สาม อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองวัดค่าความชื้นจริงๆแล้วกะลามะพร้าวเนี่ยมันแห้งนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันตากฝนไว้นะครับแล้วมันถูกเก็บอยู่ในถุงปุ๋ยนะฮะถุงกระสอบเนี่ยฮะมันทำให้ค่าความชื้นเนี่ยมันยังคงอยู่ในเนื้อกะลาเดี๋ยวเราวัดค่าความชื้นกันเท่าไหร่หลายคนถามนะครับว่าสตาร์ทไฟนานไหมนานไหมกว่าจะคายแก๊สนะครับเราต้องดูจากค่าความชื้นถ้าค่าความชื้นไม่เกินสิบหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสี่สิบนาทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอนมีการคายแก๊สแต่ถ้าค่าความชื้นระดับห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าตามหลักการเผาจริงๆแล้วต้องมี สามถึงห้า ชั่วโมง แล้วแต่วัสดุนะครับ สามถึงห้า ชั่วโมง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเตาด้วยว่าเราใช้ระยะเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงกว่าจะเริ่มมีกระบวนการคายแก๊สโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมเตาต่อครับ อันนี้เป็นชานอ้อยนะครับที่พี่เขาเตรียมมาให้แล้วแต่ว่ามันแห้งนะแห้งเนี่ยยังไงมันเผาได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบค่าความชื้นนะครับอันที่แห้งก่อนอ่ะเดี๋ยวทดสอบค่าความชื้นอันที่แห้งนะผมให้ดู เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองไอเนี้ยเผาประมาณสี่สิบนาทีครับก็คายแก๊สละทีนี้มันอย่างเงี้ยมันเผาง่ายผมจะให้ดูอันนี้ที่พี่เขาเพิ่งคั้นน้ำอ้อยเมื่อเช้า อ่ะเปียกๆเลยเนี่ยนะฮะเนี่ย อ่ะเราวัดค่าความชื้นออกมาเนี่ยมันขึ้นว่า high ก็คือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความชื้นครับเดี๋ยวเราวัดอีกด้านหนึ่งเราหาค่าเฉลี่ยนะครับ อ่าด้านนี้มันจะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ใส่เข้าไปที่ถังอ่ะเดี๋ยวเอานี้มาใส่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเหลือพื้นที่ไว้ใส่มะกรูดมะนาวด้วยนะครับ อ่ะอันนี้เราจะให้ดูว่าชานอ้อยอ่ะนี่เราได้มะกรูดมาแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดนะครับว่ามะกรูดยังเป็นมะกรูดอยู่ไหมอ่ะนี่มะกรูดนะครับใส่ไปนะฮะอันนี้ที่เราใส่ไปอ่ะหลากหลายชนิดเนี่ยเราต้องการให้ดูนะว่ามันสามารถที่จะเผารวมกันได้แต่เวลาเราทำงานจริงแล้วเราควรจะแยกเป็นประเภทนะไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งไปเลยแห้งก็แห้งไปเลยชื้นก็ชื้นไปเลยหรือว่าไม้สดก็ไม้สดไปเลยนะครับนะครับไม่ควรทำตามนี้อันนี้เราเป็นเพียงการทดสอบให้ดูนะครับ อ่ะนี่มะกรูด นะอันเนี้ยเราเผาทำไมสดๆเราจะไปทำก้อนดูดกลิ่นนะครับให้มันมีรูปทรงที่สวยงาม นะครับไปใส่ในตู้เย็น อ่ะอันนี้มะนาวอ่ะมะนาววางนี้ นี่มะกรูดมะนาวพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทไฟทีนี้อ่ะโอเค เสร็จแล้วเราจะทำการปิดฝาเตาผมบอกแล้วนะครับวันนี้เราจะอิงธรรมชาติเนี่ยนะฮะ เซรามิกไฟเบอร์เราไม่ใช้เราใช้ธรรมชาติเงี้ยแล้วคือดินปกติเราใช้เซรามิกไฟเบอร์นะซีลตรงนี้วันนี้เราใช้ดินเลยครับอ่ะโอเคเอาดินยัดเข้าไปเลย นี่เดี๋ยวใส่ดินงี้นะครับเต็มเสร็จแล้วเราก็เอาไปปิดฝาได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยไม่ควรนะครับแต่ว่าเราทำการทดสอบให้ดูนะครับว่าการใส่ไม้ที่มีความหลากหลายทั้งความชื้นแล้วก็ชนิดของไม้แบบนี้ไม่ควรนะครับ มันจะทำให้ไม้บางส่วนเนี่ยอาจจะไม่เป็นถ่านได้นะครับมันจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่อันนี้เราย้ำนะครับว่าเราทำการทดสอบประสิทธิภาพเตาให้ดูอ้าวเดี๋ยวเราเตรียม น้ำมันนะครับวันนี้ผมเตรียมไว้มีทั้งน้ำมันพืชเก่านี่นะฮะกับ น้ำมันเครื่องเก่าเป็นน้ำมันรถบรรทุกนะครับน้ำมันรถสิบล้อนะครับส่วนตรงนี้เราใช้ตัวเซรามิกไฟเบอร์นะครับแต่ถ้าใครไม่มีให้ใช้เศษผ้านะครับแต่ว่าเศษผ้าเนี่ยมันอาจจะถูกเผาไหม้ได้ไวถ้าเป็นเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยเราจะใช้ประมาณห้าครั้งขึ้นไปนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับมันยังคงอยู่ไม่ได้ไหม้ไปกับไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุด น้ำมันนะครับชุดน้ำมันเราออกแบบแบบนี้นะครับด้านนี้เราให้โดนความร้อนเพื่อที่ว่าเผื่ออากาศเย็นเราใช้น้ำมันพืชเก่าหรือน้ำมันเครื่องเก่ามันเป็นไขมันไม่ละลายความร้อนจะช่วยละลายแล้วก็ทำให้มันไหลมาลงสู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตั้งเนี่ยมันจะเอียงแบบนี้ อ่ะโอเคเราลินน้ำมันใส่ตรงนี้ครับ อ่ะอันนี้เป็นน้ำมันรถบรรทุกนะครับน้ำมันเครื่องเก่า อ่ะเราก็ลินไปลินไปให้เต็มกระบอกตรงนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อยน้ำมันลงมาอ่ะปล่อยน้ำมันลงมาตรงนี้นะครับเปิดวาล์วตรงนี้เปิดวาล์วตรงนี้ให้น้ำมันไหลลงมานะครับ อ่าน้ำมันก็จะไหลลงตรงนี้แล้วก็วิ่งตามท่อมาออกสู่ตรงนี้ อ่านี่นะครับ ปล่อยน้ำมันนะครับให้ครึ่งหนึ่งของความสูงตัวเซรามิกไฟเบอร์หรือว่าเศษผ้าที่เราวางไว้นะครับเพื่อให้มันซับน้ำมันอย่าให้ท่วมนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยฮะประมาณนี้แล้วเราก็ปิดวาล์วน้ำมันไปก่อน นะครับโอเคต่อไปเราติดตั้งชุดน้ำส้มควันไม้ อ่าใส่ได้เลยนะครับก็ใส่ด้านล่างก่อนนะครับปล่อยให้ท่อควันเข้าไปแล้วก็ประกอบด้านบน อ่าแล้วก็ขันยูเนียนเข้าไป ให้แน่นสนิทนะครับ มันจะง่ายนะครับเวลาเราใช้งานเวลาเราถอดไปทำความสะอาดนะครับเราสามารถทำความสะอาดได้ ได้ง่ายกว่านะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตรงนี้เราก็อ่ะต่อเข้าไปให้มันเสมอแล้วก็ติดตั้งชุดน้ำมันเข้าไปครับ แบบนี้เลย อ่าแค่นี้เลยดันเข้าไปให้สุดนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราทำการปิดฝานะครับปกติตรงนี้เราจะใช้เซรามิกไฟเบอร์แต่วันนี้เราอิงธรรมชาตินะครับเราจะปิดไปเลยนะฮะเราจะปิดไปเลยปุ๊บเสร็จแล้วเราจะใช้ดินร่วนนะครับโรยข้างบนนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เราอิงธรรมชาติ เราก็ใช้ดินร่วนเนี่ยครับปิดตรงนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราบอกแล้วว่าเราจะใช้ธรรมชาติล้วนๆนะครับคือเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยหมดแล้วเราต้องไปซื้อแต่อันนี้ดินไม่ต้องซื้อนะครับมีทุกที่เราใช้ดินนะครับใช้ดินเนี่ยปิดรอยรั่วบริเวณฝาขอบถังตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วเราก็ทำการติดตั้งชุดน้ำส้มควันไม้นะครับเราจะมีปั๊มให้นี่นะฮะอันนี้คือปั๊มน้ำนะครับด้านหนึ่งนะครับต่อสายยางอย่างนี้ต่อสายยางแล้วก็จุ่มลงไปเลย นะครับจุ่มไปประมาณข้อกลางของถังเนี่ยนะฮะให้มันอยู่ลึกลงไปนิดนึงเพื่อว่ามันจะได้ปั๊มน้ำเย็นขึ้นมา วนนะครับ อ่าโอเคนะครับได้แล้วครับแล้วก็สายยางเส้นที่ออกจากปั๊มเนี่ยให้เราเข้าด้านล่าง อ่านี่เราเสียบเข้าไปด้านล่างแบบนี้ นะครับอันนี้ติดตั้งชุดน้ำส้มควันไม้ อ่า แล้วก็ท่อน้ำออกนะครับเราต่อท่อน้ำเข้าไป ปึ้งอย่างนี้แล้วก็วนกลับมาเข้าไปที่ถังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราหาอะไรมัดไว้สักนิดนึงนะครับปลายสายจะได้ไม่ร่วงลงมานะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราสตาร์ทไฟไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราค่อยเริ่มระบบเสียบไฟเข้าไปเพื่อปั๊มน้ำนะครับเพื่อที่จะวนน้ำเย็นเข้าไปให้มันเริ่มมีกระบวนการกลั่นน้ำส้มควันไม้ครับเดี๋ยวเราก็ไปจุดไฟกันครับ เรามาดูการปรับน้ำมันนะครับที่วาล์วนะครับสังเกตเห็นไหมฮะน้ำมันจะหยดเนี่ยเราปรับแค่น้ำมันหยดประมาณนี้นะครับ เผาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเตาประเภทนี้เราต้องอาศัยระยะเวลาในการนำความร้อนเข้าไปเพื่อไล่ความชื้นตัวชีวมวลที่อยู่ด้านในนะครับอันนี้เป็นระบบน้ำมันนะเราดู ควันน้อยมากนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับไอจะไอปริมาณควันเนี่ยอันนี้เราใช้แบบหลักของธรรมชาตินะครับก็คือใช้หลักการดูดอากาศโดยไม่ต้องใช้พัดลมหรือว่าเอ่อโบเขาเรียกอะไรบาโว blower อะไรนี้สักอย่างเนี่ยนะพัดลมเนี่ยช่วยนะครับเราใช้หลักของการดูดอากาศซึ่งเราออกแบบมาให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องใช้พัดลมไฟฟ้าช่วยนะครับเห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยควันก็จะมีประมาณนี้มีควันนะครับแต่มีน้อยนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยว ระยะเวลาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เวลานะครับผ่านไป สี่สิบ นาทีนะครับจากที่เราทดลองใส่ไปเนี่ยสี่สิบ นาทีกระบวนการคายแก๊สเริ่มขึ้นแล้วนะครับน้ำส้มควันไม้ออกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับออกแบบนี้เลยนี่ฮะเป็นน้ำส้มแบบนี้เลยสีส้มๆเลยนะฮะ นี่จากการที่เราใส่ไม้ไปตามต้นนะครับที่เราใส่ไปก็จะมีชานอ้อยกะลามะพร้าวมีมะกรูดมะนาวนะครับใส่ไป อ่ะนี่นะครับกระบวนการคายแก๊สเริ่มต้นแล้วนะครับเห็นไหมฮะ อ่ามีเปลวไฟเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ากระบวนการคายแก๊สแบบนี้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปสี่สิบนาทีนะเราเริ่มเดี๋ยวอ่ามองไม่เห็นนะผมผมให้เห็นกันนะอ่ะเราเริ่มตอนเที่ยงยี่สิบตอนนี้ บ่ายโมงสิบเอ็ดนาทีแล้วก็ผ่านไปห้าสิบเอ็ดนาที น่าเห็นไหมด้วยเตารูปแบบใหม่นะครับในรุ่นที่สามเนี่ยเตาพันองศานะมันช่วยทำให้ความร้อนเนี่ยสะสมในเตาได้ไวขึ้นนะครับทำให้เราประหยัดเชื้อเพลิงนะครับตอนนี้น้ำมันที่เราใช้ไปเนี่ย ยังไม่ถึงลิตรเลยนะครับยังไม่ถึงลิตรน้ำมันวันนี้เราสตาร์ทด้วยน้ำมันนะครับเตาตัวนี้สามารถใช้ฟืนได้ใช้ถ่านได้ใช้น้ำมันได้มีทุกระบบอยู่ในตัวเดียวกันเลยแล้ววันนี้เราใช้หลักธรรมชาตินะครับไม่ได้ใช้เซรามิกไฟเบอร์เลยใช้ดินล้วนๆนะครับซีลด้วยดินอ่านี่กระบวนการคายแก๊สเริ่มต้นแล้วนะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้เรามาอัปเดตนะครับให้ดูนะครับอ่ะนี่น้ำส้มควันไม้เป็นไงฮะ น้ำส้มควันไม้ที่ไหลออกมานะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ตอนท้ายให้ดูนะครับว่าใช้ยังไงช่วงนี้เราสตาร์ทไฟไปก่อนนะครับรอให้เปลวไฟเนี่ยพุ่งขึ้นมาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับแล้วเราจะถึงหยุดการสตาร์ทไฟนะครับปล่อยให้ระบบการคายแก๊สเนี่ยเลี้ยงตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมเนี่ยอ้าวหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่าเวลามันคายแก๊สเนี่ยคายแก๊สสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราดูตรงไหนนะฮะผมให้สังเกตตรงนี้นะอ่ะเราดูตรงนี้ อ่า เราจะเห็นไหมว่ามันมีควันสีขาวเนี่ยพุ่งออกมา เห็นไหมเราต้องรอให้ควันตรงนี้นะครับมันกลายเป็นเปลวไฟทั้งหมด เหมือนเราพ่นไฟออกมาฮะกระบวนการคายแก๊สเนี่ยก็จะสมบูรณ์แล้วเราสามารถดึงชุดน้ำมันนี้ออกได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมี ไฟแลบปากป่องขึ้นมาแบบนี้ อ่าแต่ตอนนี้มันยังไม่เต็มที่นะเราต้องรอก่อนนะครับเราสังเกตอย่างนี้นะตอนนี้กระบวนการคายแก๊สก็สมบูรณ์แล้วนะครับผมจะให้ดูนะฮะ อ่าด้านล่างนะครับก็จะมีการพ่นแต่ไฟออกมาเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับชุดน้ำมันนี่เราก็ออกมาแล้วนะครับไม่ต้องใช้ละนะฮะตอนนี้ก็จะมีการคายแก๊สเลี้ยงตัวเองไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับถึงสองชั่วโมงเลยนะฮะอันนี้ก็คือเปลวไฟนะครับตอนนี้เราเผากลางวันนะครับเปลวไฟอาจจะเห็นไม่ชัดเจนแต่ว่าความแรงของไฟนี้แรงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นอุณหภูมิความร้อนในห้องสตาร์ทไฟนะครับขึ้นว่า high ก็คือทะลุ พันองศานะครับอ่าอันนี้ฮะ จะมีการพ่นแต่ไฟออกมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ยอุณหภูมิความร้อนที่ปากปล่อง อ่าขึ้นว่า high ก็คือพันองศานะครับอ่าอันนี้เป็นอุณหภูมิที่เราเผาอันนี้การคายแก๊สเนี่ยก็จะไม่ได้รุนแรงมากนะเพราะว่าไม้ที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะเป็นไม้รวมๆหลายชนิดแล้วก็หลายความชื้นนะครับที่เราใส่ไปนะครับก็จะประมาณนี้แต่ว่าอุณหภูมินี้ก็คือห้องสตาร์ทไฟปล่องกระจายความร้อนนี่พันองศาแน่นอนนะครับเป็นเตาพันองศารุ่นที่สามครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการอบถ่านมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะ เราใช้ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทไฟมาจนถึงตอนนี้ก็คือสองชั่วโมงครึ่งซึ่งจะเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูไฟในช่วงท้ายนะครับ ไฟที่อยู่ในห้องสตาร์ทไฟนะครับอันนี้ก็คือไฟเลี้ยงที่กำลังจะดับลงนะครับการอบถ่านด้วยเตาพันองศานะครับ ถ้าอบสมบูรณ์แล้วนะครับ ไฟดับลงจะต้องไม่มีควันเกิดขึ้นนะครับถ้าดับลงแล้วยังมีควันเกิดขึ้นแสดงว่าการเผาหรือว่าการอบเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์จะต้องไม่มีควันนะฮะอันนี้ใกล้จะดับลงแล้วนะครับไม่มีเปลวไฟขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็น้ำส้มควันไม้ที่ได้จากกะลามะพร้าวชานอ้อยที่เราใส่ไปเนี่ยก็อยู่ประมาณที่สามลิตรครึ่งนะครับประมาณนี้สามลิตรครึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับปริมาณของน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะมีสองปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือความชื้นของไม้ไม้ที่มีความชื้นเยอะการกลั่นน้ำส้มควันไม้ก็ได้เยอะและที่สำคัญก็คือตัวน้ำหล่อเย็นนะครับน้ำที่เรานำไปหล่อเย็นเนี่ยยิ่งมีความเย็นได้มากเท่าไหร่นะครับกระบวนการกลั่นก็สามารถที่จะกลั่นได้มากขึ้นเท่านั้นเองแต่ถ้าน้ำเริ่มร้อนกระบวนการกลั่นก็จะทำได้น้อยลงนะครับเดี๋ยวเรารอให้ถังเย็นนะครับประมาณสองชั่วโมงเราจะมาเปิดดูถ่านด้านในกันนะครับตรงนี้ไฟก็จะดับลงแล้วนะครับอันนี้คือไฟในช่วงท้ายจะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดเตานะครับตอนนี้เราถอดชุดน้ำส้มก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดชุดน้ำส้มก่อนนะฮะหมุนออกแบบนี้เลยนะครับเป็นเกลียวเป็นยูเนียนนะครับตัวนี้ อ่ะเสร็จแล้วอ้าวเราต้อง ขันอ่าเนี่ยน้ำส้มมันจะออกมาอย่างนี้นะฮะ อ่า เนี่ยฮะ เรามารินน้ำส้มออกก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้นะครับเพื่อที่จะอ่าเปิดเอาสารทาที่ตกค้างนี่ออกมานะครับตัวนี้อ่าแล้วก็ยกขึ้น อ่านี่ฮะนี่ก็จะเหนียวแบบนี้เลย นะครับเอาออกให้หมด นะฮะแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันแห้งครับแล้วเราก็มาดูตรงยูเนียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงยูเนียน ตัวนี้ถ้ามันมีเขม่าแห้งๆนะครับเราก็เอาอะไรเขี่ยออกได้เลยนะครับก็ทำความสะอาดประมาณนี้นะครับก็เอาตั้งทิ้งไว้ให้ตัวสารทาที่ตกค้างอยู่นี้ออกให้หมดนะครับ ดินที่อยู่ปากถังเนี่ยนะครับเราเอาไปปลูกต้นไม้นะมันจะช่วยไล่แมลงในดินนะครับอ่านี่นะฮะ โอเค เรามาสำรวจ ตัวชานอ้อย มะกรูดมะนาวเราอยู่ครบไหม
นี่มะกรูดอยู่นี่มะนาวอยู่นี่
นี่ โอ้โห นี่ฮะ นี่คือมะกรูด
ใบมะกรูด
นะครับ มะกรูด อันนี้คือชานอ้อย อ่านี่ลูกมะนาว นะครับเป็นถ่านหมดเลย ชานอ้อยเนี่ยฮะ เป็นถ่านหมดเลยนะครับ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะเอากะลาขึ้นมาดูกันนะครับ ถ่านที่ ได้นะครับก็เป็นถ่านสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปผลิตถ่านอัดแท่งกันนะครับขั้นตอนการใช้งานเตาก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นคู่มือเดี๋ยวต่อไปเราจะไปผลิตถ่านอัดแท่งนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ